สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาทุกท่านมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับฟาลุนกง หรือฟาลุนดาฟาขบวนการปฏิบัติทางจิตและร่างกายที่มีคำสอนหลัก ความจริง ความเมตตา และความอดทน เรามาเริ่มต้นการเดินทางสู่โลกแห่งการเรียนรู้ และทำความเข้าใจนี้ไปด้วยกันครับ ฟาลุนกงไม่ใช่ศาสนา แต่เป็นการฝึกปฏิบัติทางจิตใจและร่างกาย คิดและก่อตั้งโดย หลี่หงจื้อ เขาเกิดปี หนึ่งเก้าห้าหนึ่ง ในประเทศจีน เขาได้รวมเอาหลักการของศาสนาพุทธ ลัทธิเต๋า และการฝึกกายแบบชี่กงเข้าด้วยกัน กลายเป็นแนวปฏิบัติเพื่อเข้าถึงหลักความจริง ความเมตตา และความอดทน ฟาลุนกงไม่มีข้อบัญญัติห้ามเหมือนศีลห้าในศาสนาพุทธ แต่กิจกรรมใดที่ขัดต่อหลักความจริง ความเมตตา และความอดทน จะถือว่าไม่เหมาะสม เช่น การฆ่าสัตว์ การดื่มสุราเป็นต้น ฟาลุนกงไม่มีพิธีกรรมแบบศาสนา เช่น โบสถ์ วิหาร หรือการเทศสอนเหมือนศาสนาพุทธหรือคริสต์ แต่มีคัมภีร์และเอกสารคำสอน ไม่มีระบบบังคับศรัทธา ใครๆก็สามารถเริ่มหรือหยุดปฏิบัติได้ เน้นการปฏิบัติส่วนบุคคล และการฝึกกายมากกว่าเทววิทยา หรือความเชื่อเรื่องพระเจ้า มีชุมชนผู้ศรัทธาและปฏิบัติร่วมกัน รายได้ของผู้ก่อตั้งมาจากชีวิตส่วนตัว และจากการสนับสนุนจากผู้ปฏิบัติและองค์กรในต่างประเทศ สาเหตุที่รัฐบาลจีนไม่ยอมรับฟาลุนกง เนื่องจากฟาลุนกงมีการเติบโตเร็วมาก และมีผู้ติดตามมหาศาล ไม่ยอมอยู่ภายใต้การควบคุมของรัฐ และแสดงศักยภาพการรวมตัวขนาดใหญ่ ซี ซี พี มองว่าเป็นภัยต่อเสถียรภาพและอำนาจของพรรคโดยตรง ในขณะที่ศาสนาพุทธ คริสต์ อิสลาม ซึ่งเป็นศาสนาหลักในจีนอยู่ได้ เพราะถูกควบคุมและมีการต่อรองกับรัฐ ซึ่งต้องยอมรับการกำกับของ ซี ซี พี และนี่คือภาพรวมของฟาลุนกง คำสอนและแนวทางการปฏิบัติ ที่สะท้อนถึงความพยายามของผู้คนในการสร้างสมดุลให้ชีวิตทั้งกายและใจ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และแชร์คลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการนำเสนอเนื้อหาที่มีคุณค่า เราจะกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ
ผงลูกหมีระงับกลิ่นใต้วงแขนและฝ่าเท้ามีจำหน่ายใน Lazada และ Shopee